ข้อความจากพระกฤษณะ ดวงวิญญาณแห่งแสงสว่างที่รัก ข้าพเจ้าคือพระกฤษณะซึ่งเป็นที่รู้จักบนโลกในฐานะเทพองค์สำคัญ หรือพระผู้เป็นเจ้าในศาสนาฮินดู และข้าพเจ้ายังถูกพรรณนาว่า เป็นอวตารที่ 8 ของพระวิษณุ ข้าพเจ้ามักถูกเรียกว่าพระกฤษณะข้าพเจ้าเป็นตัวแทนของต้นกำเนิดแห่งทุกสรรพสิ่งว่าแท้จริงแล้วเราทุกคนคือใครวันนี้ข้าพเจ้ามาณที่นี้ในนามของเหล่าปรมาจารย์ผู้บรรลุธรรมเพื่อสืบสานความจริงด้วยการขจัดความเท็จที่มนุษย์มองไม่เห็นด้วยตนเอง ดวงวิญญาณแห่งแสงสว่างที่รักข้าพเจ้าอยากจะพูดถึงการตรัสรู้และว่าปรมาจารย์ผู้บรรลุธรรมคือใครหลังจากที่ดวงวิญญาณถือกำเนิดขึ้นแล้วมันสามารถเดินทางไปที่ใดก็ได้ในจักรวาลและตัดสินใจว่าต้องการพบเจอประสบการณ์ใด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในฐานะดวงวิญญาณที่ยังเยาว์วัยจะไม่คิดถึงเรื่องนี้มากนักและเพียงแค่เดินทางไปที่ใดก็ได้ในจักรวาลเพื่อสร้างร่างกายขึ้นมาขณะนี้บนโลกแม่ธรณีมีวิญญาณหนุ่มสาวนับพันล้านดวงอยู่ในร่างมนุษย์และพวกเขาไม่รู้เลยว่าการตรัสรู้คืออะไรการเดินทางของพวกเขาเพิ่งเริ่มต้นขึ้นพวกเขาจึงอยากสัมผัสและใคร่รู้เกี่ยวกับสิ่งดีและสิ่งร้ายเหลือเพียงกลุ่มแสงสว่างขั้นสูงจำนวนน้อยที่อาสาเข้ามาช่วยเหลือในการก้าวหน้าบนแม่ธรณีไกอา น่าเสียดายที่ส่วนใหญ่ได้ออกไปแล้วเพราะถูกบังคับ ให้ออกจากร่างกายเช่นอาจารย์ทางจิตวิญญาณทั้งหลาย ตั้งแต่พระเยซูพระพุทธเจ้าศาสดามุฮัมมัดกวนอิมสันตกุมารเซนต์เจอร์เมนพระแม่กาลีเล่าจื้อคานธีไปจนถึงพระศิวะยังมีอีกหลายคนที่ถูกมนุษย์จัดอยู่ในกลุ่มนี้ซึ่งไม่มีอยู่จริงไม่ว่าจะถูกสร้างขึ้นโดยศาสนาหรือโดยทั่วๆไปเช่นพระแม่มารีแมรี่มักดาเลนาสตรีที่มีนามว่าเลดี้นาดาวีนัสพอเทียโรวีนาและอื่นๆดังที่ได้กล่าวไปแล้วเราไม่ใช้ชื่อตามเพศหรือตำแหน่งกษัตริย์ในมิติที่สูงกว่าโดยปกติแล้วจะใช้ตามความรับผิดชอบที่ได้รับมอบหมายเท่านั้น เช่นเดียวกับที่ซานันดาไม่ได้สื่อสารกับใครในฐานะพระเยซูชีวิตของเขาก็เป็นชีวิตเก่าที่เขาก้าวผ่านมานานแล้ว คุณเคยมีบุคคลอื่นๆ เช่นไมเคิลแจ็กสัน จอห์นเอฟ เคนเนดี มาร์ตินลูเทอร์คิงจูเนียร์ นิโคลาเทสลา บ๊อบมาเล่ อัลเบิร์ตไอน์สไตน์ เจ้าหญิงไดอาน่า และอื่นๆ คุณมีบุคคลอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มนี้เช่นเอลวิส หรือคนที่เพิ่งถูกกล่าวถึงเนื่องจากชื่อตระกูลอันโด่งดังอย่างจอห์นเอฟ เคนเนดีจูเนียร์วิญญาณเหล่านี้เป็นเพียงมนุษย์ผู้มีชื่อเสียงแต่ไม่ได้มีส่วนร่วมในกระบวนการตรัสรู้แต่อย่างใดแม้แต่มนุษย์ยังพูดว่าเจ้าหญิงไดอาน่าคือเมลานีทรัมป์ นี่เป็นเพียงเรื่องแต่งขึ้นไดอาน่าละทิ้งร่างกายเมื่อเมลานีอายุ 27 ปีไม่มีสิ่งที่เรียกว่าการเดินอยู่ในวิญญาณคุณไม่สามารถแทนที่วิญญาณด้วยวิญญาณอื่นในร่างเดียวกันได้ เจ้าหญิงไดอาน่าและเมลานีทรัมป์มีความคล้ายคลึงกันในเรื่องการรักลูกและรสนิยมด้านแฟชั่นแต่แก่นแท้ของตัวตนที่แท้จริงของพวกเขานั้นตรงกันข้ามกันอย่างสิ้นเชิง ไดอาน่าพยายามช่วยเหลือเด็กๆและคนอื่นๆที่ต้องการความช่วยเหลือทั่วโลกขณะที่เมลานีสนใจแต่เพียงการสร้างความมั่งคั่งให้ตัวเองวิญญาณเหล่านี้ไม่ได้อยู่บนโลกแม่ธรณีไกอาพวกเขาคงไม่ได้หลบซ่อนตัวจากโลกนี้มานานหลายทศวรรษและยังคงใช้ชีวิตต่อไปหลายคนคงละทิ้งร่างกายไปแล้วด้วยเหตุผลด้านสุขภาพเช่นเดียวกับไมเคิลแจ็กสันเช่นเดียวกับที่โลกนี้ไม่มีวิญญาณกาแล็กซี่หลายร้อยล้านดวงตัวเลขนี้ยังไม่ใกล้เคียงกับจำนวนนั้นเลย หากเป็นจริงการตรัสรู้คงเกิดขึ้นนานแล้วเนื่องจากมีวิญญาณขั้นสูงมากมายบนไกอากองกำลังแสงกาแล็กซี่ไม่สามารถอุทิศวิญญาณมากมายให้กับดาวเคราะห์ดวงเดียวได้นอกจากนี้วิญญาณกาแล็กซี่จำนวนมากคงไม่รู้สึกโดดเดี่ยวในชุมชนที่พวกเขาอาศัยอยู่ตอนนี้เหลือเพียงคนหนุ่มสาวที่ยังขาดประสบการณ์ซึ่งไม่ได้รับความช่วยเหลือทั้งหมดที่ได้รับและกำลังย้ายออกจากการตรัสรู้นับตั้งแต่เกิดการระบาดของโควิดเนื่องจากพวกเขาไม่ชอบถูกขังอยู่ในบ้านมีเวลาคิดเรื่องต่างๆมากมายและยังไม่ฟื้นตัวจากปัญหาทางจิตใจได้อย่างแท้จริง วิญญาณเหล่านี้ไม่สนใจการเติบโตทางจิตวิญญาณเพราะมันไม่ได้สำคัญกับพวกเขามากนักในระยะพัฒนาการปัจจุบัน พวกเขามีเพียงแค่ความปรารถนาที่จะมุ่งเน้นไปที่การดำรงอยู่ที่ยึดตัวเองเป็นศูนย์กลางวิญญาณแห่งกาแล็กซี่กลุ่มเล็กๆเท่านั้นที่เหลืออยู่ในความเป็นจริงของคุณมนุษย์ที่เหลือจะยังคงไม่มีประโยชน์มากนักในการยกระดับความสั่นสะเทือนของจิตสำนึกส่วนรวมปรมาจารย์ผู้บรรลุธรรมซึ่งทำงานร่วมกับดาวเคราะห์ของคุณในขณะนี้ใช้เวลาหลายปีในการทำสมาธิเงียบๆเลิกกินเนื้อสัตว์โดยหันมาเป็นมังสวิรัติในช่วงชีวิตมนุษย์และอยู่ห่างจากสังคมหลักที่มุ่งเน้นไปที่ความจริงและหลักธรรมทางจิตวิญญาณ คุณไม่สามารถคาดหวังที่จะก้าวไปสู่มิติที่สูงขึ้นได้หากไม่ละทิ้งความยึดติดทางวัตถุแบบสามมิติทั้งหมด เช่นเงินทองเสียงอึกทึกชีวิตที่เต็มไปด้วยสิ่งรบกวน และอัตราการดำรงอยู่แบบนี้ไม่เคยได้ผลสำหรับอารยธรรม ใดๆในความปรารถนาที่จะก้าวหน้าในสังคมโดยรวมไปสู่ขอบเขตที่สูงขึ้นแห่งอิสรภาพทางจิตวิญญาณและความสามัคคีมนุษย์หลายคนยังคงไม่ใส่ใจคำแนะนำของเราซึ่งแบ่งปันเพื่อประโยชน์ของคุณเท่านั้นเพื่อช่วยให้คุณออกจากเมทริกซ์3มิตินี้หากคุณมองย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์ของดาวเคราะห์ของคุณจะพบเหตุการณ์เชิงลบมากมายเกิดขึ้นเช่นสงครามภัยพิบัติทางธรรมชาติการล่มสลายของแอตแลนติสการย้ายทวีปและอื่นๆซึ่งล้วนส่งผลต่อความก้าวหน้าของมนุษยชาติ มีเพียงไม่กี่ดวงจากโลกแม่ของคุณเท่านั้นที่สามารถ ตรัสรู้ได้พระผู้เป็นเจ้ากำลังกระตุ้นให้ทุกคนรับผิดชอบต่อการกระทำของตนเองและเริ่มจดจ่อกับเวลาว่างของคุณให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อทำสมาธิเงียบๆทุกวันโดยไม่หาข้อแก้ตัวว่าทำไมคุณถึงทำไม่ได้มิฉะนั้นคุณจะไปยังดาวเคราะห์มิติที่ต่ำกว่าเป็นเวลานานซึ่งจะมีอิสรภาพน้อยลงหรือไม่มีเลยเมื่อเทียบกับสิ่งที่คุณมีอยู่ในปัจจุบันการแทรกแซงจากพระผู้เป็นเจ้าได้รับการร้องขอจากกองบัญชาการอัชตาเหล่าปรมาจารย์ผู้บรรลุธรรมและที่ปรึกษาสูงสุดเนื่องจากเราเห็นว่ามนุษยชาติไม่ได้ก้าวหน้าไปมากนักในการก้าวสู่การตรัสรู้ อนาคตของแม่ธรณีไกอาขึ้นอยู่กับสิ่งที่มนุษย์จะทำในอนาคตขึ้นอยู่กับว่าพวกเขาจะจริงจังแค่ไหนในการก้าวไปข้างหน้าและหลุดพ้นจากการควบคุมของเหล่าวิญญาณมืด และเลิกเป็นสมุนของพวกเขาด้วยการปล่อยให้พฤติกรรมเชิงลบ ของพวกเขาเป็นประเด็นเมื่อไม่นานมานี้มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นในออสเตรเลียหิมะตกหนักเป็นประวัติการณ์ในรัฐนิวเซาท์เวลส์ถึง 40 เซนติเมตรซึ่งมากที่สุดนับตั้งแต่ทศวรรษ 1980 มีคนเห็นจิงโจ้กระโดดโลดเต้นไปมาบนพื้นดินที่ปกคลุมไปด้วยหิมะสิ่งนี้เป็นผลมาจากสองสิ่งหนึ่งคือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในความเป็นจริงนี้ไปสู่การสั่นสะเทือนที่สูงขึ้นโดยไม่คำนึงถึงความก้าวหน้าของมนุษยชาติดังที่เราได้กล่าวไปแล้วการตรัสรู้จะเกิดขึ้นบนโลกใบนี้ไม่ว่าจะมีมนุษย์หรือไม่ก็ตาม นอกจากนี้จากความถี่ 5 มิติที่ปะทะกับความถี่ 3 มิติซึ่งก่อให้เกิดสภาพอากาศหรือเหตุการณ์ที่ผิดปกติในทุกสถานที่สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นเหล่าวิญญาณที่รักเวลาในโลกของคุณกำลังเร่งขึ้นอย่างรวดเร็วครั้งนี้โดยพระเจ้าขอบคุณทูตแห่งพลังแสงกาแล็กติกโปรดรับพรและความรักอันยิ่งใหญ่จากฉัน อยู่กับปัจจุบันขณะด้วยการมีสติอยู่กับทุกขณะ พระกฤษณะถ่ายทอดโดยเอเรนา เวลาสเกส ทูตแห่งกองกำลังแสงกาแล็กติก